สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง คนศรีสะเกษพัทวัฒน์ว่องแสงนะครับมื้อนี้ มาเขาป่าเก็บเห็ดนะครับเก็บเห็ดขม เห็ดขมยูคานะครับหรือต้นคาริตัส เบิ่งครับอู้ คุณดูเนี่ย ดอกสีม่วงๆนะครับ ให้แม่เป็นคนเคลียร์หานะครับ อันนี้ก็ได้พ่อ พ่อได้มกแล้วครับโอ้โห
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพูน พูนนะ คือ นี่จะเป็นเห็ดขมนะครับ ขมอำลำเลยนะครับสำหรับเห็ดนี่ <laughs> อ่า ตั้งมัดก็มีอยู่สามดอกนะครับสำหรับหมองนี้ นะน่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับสามดอก
ตาค่ะกระตาค่ะ
เก็บใส่กระตานะครับ
กำลังมากค่ะกำลังมากค่ะกำลังขาวมากค่ะ น้อยๆตุ้มๆหลายอยู่จ้าบ่ทันหูแก๊บนี่มีแตะเบียนี่เห็นบ่เบียเต็ม เบียแม่มันขึ้นมาก่อน
ยังหน่อยนะครับ ได้พ่อมกอยู่ครับ เคลียบเรื่อยๆครับ อันน่าจะไม่เท่านี้ครับสำหรับหมองนี้ ไปเบิ้งหมองไม้เองนะครับ อ่า
ขึ้นก็ต้องขึ้น
อ่ะเดี๋ยวผมสิตัดตัดก่อนนะครับเวลาผ่าจะถ่ายเบิ้งไม้นะครับ มาครับ เห็นอีกดอกแล้วนะครับสำหรับเห็ดขมยูคา อู้นะครับ นี่นี่นี่ เก็บให้พี่น้องได้เบิ้งเลยล่ะ ตึ๊บเก็บเห็ดแล้วก็เราก็ต้องดิด ตีนออกนะครับอ่า เอาตีนออกเผื่อว่า เผื่อให้มันได้มีเสือนะครับเห็ดขม ขมอำลำนะครับเห็ดขมนี่นี่อีกดอกนึงนะครับ นี่ดอกนึงอีกครับ ไผเขามาเบิ้งสร้างส่อง คนศรีสะเกษพัทวัฒน์วงแสงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เมืองครับ เออมึงนี่ก็เห็นอยู่สองดอกเลยนะครับ นะครับ นี่
ของง่ายๆค่ะ
เห็ดขมยูคานะครับ มันมีอีกม้อฟังคุณ ประมาณนี้ครับสำหรับมองนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัด <laughs> ตัดไปเบิ่งตอนผ่ามังไม่อีกนะครับ ได้ผ่าอีกแล้วบ่คุณแม่ ใส่ใส่ใส่ให้เบิ่งนะ
นี่เด้อ
ใส่
นี่
โอ้ผุนผุนผุนอีกครับผุนดอกบักใหญ่เลยครับผุนผุนผุน
ไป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 เก็บเลย
ผมสิหมดไปจังไดเนาะครับเนี่ยผมหาหมองหมดไปกัน
แม่เห็นไหม
เออยับนั้นเด้อคุณแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดอกไงครับดอกไงแนมตาเปล่าเห็นเลยครับ เออนะครับ ใส่ละ ใส่น้อมึงหนึ่งนะ
ไม่เห็น อยู่ทางไหนมันหัน
ใส่ไหม
บ่เห็น
เอ้า
อยู่ไสล่ะ ขึ้นมาเห็นดอกนี่
อู้นั่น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  เออมันขึ้นแม่นะ
นั่นบ่เห็นคนมานั่นบ่เห็น
<laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่บอก
เออแมนแมน
อู้ดอกไงค่ะเพื่อนเพื่อน
โซ่แน่โซ่แน่
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โซ่แน่โซ่แน่โซ่แน่
มีอีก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 ค่ะ
อู้
อีกค่ะเพื่อน
ถือว่าได้การครับจังหวะนี้
ๆมีอีกมีอีกค่ะ ค่ะเพื่อนๆ
โอ้ หมาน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 ครับ
ค่ะ มาจ้ามาจ้า
ปากแห้งบ่ได้แล้วครับปากแห้งบ่ได้
โอ้จะได้เงินจ้า
เออบ่มีอีกวะปองนี่เนาะ เฮ็ดอันนี้มันหาบ่ยากนะครับแนมตาเปล่าก็เห็นนะครับ เออ ไปไป หาหมองไม่ต่อครับน่าจะหมดแล้วหมองนี้ นี่แหละครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับเฮ็ดนี่ ว่า อ่าหลายคนก็ หาบ่พอนะครับเฮ็ดนี่ มันหาค่อนข้างที่จะยากนะครับ อ่าเพราะว่า บางหม่องมันสิอยู่แบบนี้นะครับผมจะถ่ายอยู่นะครับ อ่า ไปละนี่ครับ มันสิอยู่ในหกจังซี่นี่นะ เห็นปะ เห็นไหมครับ สีมันค่อนข้างที่จะ กลมกลืนเลยนะครับกับอ่า กับสีของ ใบต้นยูคานะครับนี่ นี่ครับ สองดอกนะครับ นี่ครับผมพาให้เบิ้งนะครับ ได้อีกแล้วครับสองดอกครับ กะหาเรื่อยๆนะครับหาเรื่อยๆ ว่าหม่องนี้มันกะสิหายากในจักหน่อยนะครับเพราะว่า มันของค่อนข้างที่จะหกนะครับเบิ้งครับ หกหลาย <laughs> สิหายากในจักหน่อย อ่า นะครับ สองดอกมันๆครับมีอีกนะครับหม่องนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งนะ อ่า อ่า ผมก็ได้มาผ่อดอกงามๆอีกนะครับ สามสี่ดอกนะครับ เบิ้งครับ ใส่เบิ้งนะนี่มันติดนะครับ งามดีครับนี่นี่นี่ เฮ้ยสุดยอดครับ เห็ดขมนะครับ อันนี้คือเห็ดขมนะครับ เออ องศากล่องถือกล่องเอียงนะมึงครับ เออแน่นอนครับงามสวย ตั้งไว้ก่อนครับดอกที่หนึ่ง เราก็ต้องเด็ดตีนออกนะครับ นี่ดอกที่สองครับ เป็นยังไงครับนี่นี่นี่ ดอกที่สอง ให้เบิ่งอีกครับ เป็นไร โอ้ยเบิ่งครับสีสัน อันนี้เห็ดขมนะครับ เด็ดตีนออกนะครับ เด็ดตีนออกแบบนี้ ครับ มาเบิ่งอีกครับ ฝั่งทางนี้ครับโอ้ยนี่ครับนะครับ นี่ เบิ่งครับ สามดอกเลยครับตัวนี้ ขอเก็บกัน สามดอก อ่า นะครับแล้วก็ เด็ดตีนออกครับเพื่อจะเพื่อให้ มันอยู่นะครับให้เสือมันอยู่ โอ้ใส่ถุงครับตอนนี้ สามดอกสวยๆนะครับ เบิ่งครับ โอ้ เห็ดขม ของแท้ครับ ทางพุ่นก็จะมีเองนะครับดอกหนึ่งเห็นไหมครับพุ่น ขาวๆฮ่าฮ่า โอเคครับขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะครับ มาพออีกแล้วครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับผมจะให้เบิ่ง นี่ครับสองดอก สองดอกแบบใหญ่ๆเลยครับ คือ หลอดสายตาไปได้ยังไงครับ <laughs> หลอดสายตามนุษย์ไปได้อย่างไรนะครับ ดอกใหญ่เป็นนี้นะครับ เบิ่งไหมครับ เบิ่งครับ เว้ย แน่นอนนะครับ ดอกไงเพลเลอร์ครับ งามแห้งครับดอกนี้เบิ่งครับ ครับ เอาตีนมันออกแน่นะครับเวลาเก็บ ดีครับคุณดีครับ ดีครับโอ้สวยงามครับ เอ้า ว่ายังได้ <laughs> แม่ห้องถามว่าเห็นอยู่ปะ ครับงามครับ นี่เป็นดอกน้อย โอ้ ครับ โอเคมีอีกดอกไงครับอยู่ในในคุณ เดี๋ยวผมสีมุดไปเอานะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆ <laughs> มาพี่น้องผมจะให้เบิ้งอีก โอ้ สวยๆสวยๆครับ สวยๆครับ สวยหรูนะครับสวยหรูเลยนะครับ มึงครับอือหือ อย่าปากแห้งครับอย่าปากแห้งครับโอ้ย นี่ครับสองดอกครับโอ้ย นะครับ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  โอ้กำลังเป็นไอ้เขาเอ่ยมากำลังเป็นเบียร์ครับโอ้โห เห็ดขมครับเห็ดขมของหายากครับ ไปหามาสามบ้านสี่บ้านแล้วครับ มาพ่อมองนี้นะครับอยู่มองเจ้าของเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ครับอีก เห็ดขมยูคานะครับ อืม ปื้อ แน่นอนจริงๆครับแม่ ครับตอหมองไหมครับตอหมองไหม ไปหมดแล้ว สุดท้ายครับ นะครับมากับคุณแม่สองคนนะครับ อ่าสุดท้ายโอ้ยจังได้ก็เกือบเต็มกระตาคือเก่าแล้วครับ <laughs> เก็บสองคนมาบ่ท่านเขาครับมือเช้า เขาเก็บไปหมดแล้วนะครับอ่าเก็บไปหมดแล้วก็ได้ซ้ำกระตาหนึ่งเลยครับก็ถือว่า ถือว่าได้เพราะว่า อ่าเห็ดมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับมือเช้าวันนี้ ไปใกล้เห็ดเพราะว่า บ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับว่า อ่าป่านี่มันมีเห็ดมือเช้าได้ขี่รถเลยนะครับ อ่าเลยไปนะครับมือเช้า <laughs> โอ้น่าเสียดายบ้านน้ำเกียงนะครับเอาไปหมด ฮะสุดท้ายครับกลับบ้าน นะครับครึมฟ้าครึมฝนมาแล้วครับ อ่าใครเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับที่มารับชมนะครับเด้อ ครับผม